ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำหน่วยเลือกตั้งอบตที่นั่นนะครับทั้งหนึ่งร้อยสามสิบแห่งตอนนี้ก็ทยอยรับบัตรและอุปกรณ์การเลือกตั้งเพื่อเตรียมความพร้อมจัดการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้นะครับท่ามกลางการแข่งขันทางการเมืองระดับท้องถิ่นที่เป็นไปอย่างเข้มข้นครับคุณสนธยาแก้วขำรายงานสดมาจากอำเภอพระพรหมจังหวัดนครศรีธรรมราชครับคุณสนธยาครับ
ครับคุณอนุชาคุณสิริมาครับความเข้มข้นการเลือกตั้งอบตในจังหวัดนครศรีธรรมราชในขณะนี้ทำให้เจ้าหน้าที่กกต.สามารถจับกุมผู้กระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งได้ขณะพยายามซื้อสิทธิ์ขายเสียงได้แล้วอย่างน้อยสองคนส่วนคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งในพื้นที่อบต.ท้ายสำเภาและอบต.ทั้งหนึ่งร้อยสามสิบแห่งในจังหวัดนครศรีธรรมราชขณะนี้รับบัตรและอุปกรณ์ไปจัดเตรียมความพร้อมเพื่อการเลือกตั้งในวันพรุ่งนี้กันอย่างเต็มที่แล้วครับ คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งหรือกปน.ในพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต.ท้ายสำเภาอำเภอพระพรหมจังหวัดนครศรีธรรมราชตรวจนับบัตรเลือกตั้งและอุปกรณ์จัดการเลือกตั้งอย่างละเอียดรอบคอบก่อนทยอยนำไปจัดเตรียมความพร้อมสำหรับจัดการเลือกตั้งอบต.ที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ โดยกปน.ระบุว่ามีความตั้งใจที่จะทำหน้าที่ในการจัดการเลือกตั้งให้เป็นไปด้วยความถูกต้องเที่ยงตรงและไม่มีความหนักใจเพราะมีประสบการณ์ในการจัดการเลือกตั้งมาแล้วหลายรอบครับ
มาดูแลในเรื่องตรงนี้ ตอนนี้เราก็ต้องช่วยสอนน้องๆด้วยค่ะ ค่ะ
ลำบากใจไหมครับในการทำหน้าที่กปน.การเลือกตั้งอบต.นะครับ
ถ้าถามว่าลำบากใจไหมมันก็ไม่ได้ลำบากใจอะไรค่ะเพราะคณะกรรมการเราก็ตั้งอยู่ในความเที่ยงธรรม ในการทำหน้าที่ของเราอยู่แล้วเราไม่ได้ขวักไขว่ในผู้สมัครท่านใดอยู่แล้วใช่ไหมคะ ถามว่าลำบากใจก็ไม่ลำบากใจค่ะ พร้อมค่ะ
พร้อมทำหน้าที่อย่างเต็มที่
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ก่อนหน้านี้ในพื้นที่อบต.ท้ายสำเภาเจ้าหน้าที่กกต.จังหวัดนครศรีธรรมราชสามารถจับกุมผู้ต้องหากระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งได้สองคนพร้อมของกลางธนบัตรฉบับละ หนึ่งพัน บาทสองฉบับและรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งขณะพยายามซื้อสิทธิ์ขายเสียงให้กับผู้สมัครนายกอบต.ท้ายสำเภาในพื้นที่อำเภอพระพรหมคนหนึ่ง โดยทางเจ้าหน้าที่กกต.ได้มีการแจ้งความลงบันทึกประจำวันกับตำรวจไว้เป็นหลักฐานแล้วและอยู่ระหว่างการสอบสวนขยายผลเพื่อหาผู้กระทำผิดเพิ่มเติม ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ทั้งกกต.รวมถึงฝ่ายปกครองและตำรวจเพิ่มความเข้มข้นในการเฝ้าระวังจัดการเลือกตั้งในพื้นที่อบต.ท้ายสำเภาให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยเป็นอย่างมากครับ
ทุกหน่วยนะครับตอนนี้มีตัวแทนผู้สมัครได้แต่งตั้งตัวแทนผู้สมัครนะครับ ครบทุกหน่วยแล้วนะครับ นะครับครบทุกหน่วยแล้วเพื่อไปสังเกตการณ์ในวันเลือกตั้งและนอกจากนั้นก็ยังมีนะครับ กกตนะครับกกตจังหวัดนครศรีธรรมราชได้ส่งนะครับ ได้ส่งเจ้าหน้าที่มาสังเกตการณ์รอบนอกหน่วยเลือกตั้งทุกหน่วยด้วยในในวันเลือกตั้ง นะครับเพราะฉะนั้นตาสับปะรดมีเยอะมากเลยนะครับแต่วันในเรื่องของฝนในเรื่องของน้ำนะครับ เมื่อวานก็เปลี่ยนไปหน่วยหนึ่งนะครับ
จังหวัดนครศรีธรรมราชมีการเลือกตั้งอบตมากถึงหนึ่งร้อยสามสิบแห่งซึ่งขณะนี้กปนทุกแห่งได้ทยอยรับบัตรและอุปกรณ์สำหรับจัดการเลือกตั้งไปจัดเตรียมความพร้อมสำหรับการเลือกตั้งอย่างเต็มที่แล้วท่ามกลางมาตรการเฝ้าระวังเพื่อจัดการเลือกตั้งให้เป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยเนื่องจากหลายพื้นที่มีการแข่งขันสูงบางจุดเกิดเหตุลอบยิงผู้สมัครได้รับบาดเจ็บรวมถึงตำรวจและฝ่ายปกครองต้องจัดส่งกำลังไปเฝ้าระวังป้องปรามทำความเข้าใจกับผู้สมัครเพื่อให้การจัดการเลือกตั้งเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยและเพื่อป้องกันเหตุรุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้นได้อีก บริเวณนี้เป็นหน่วยเลือกตั้งที่สองในพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลท้ายสำเภาอำเภอพระพรหมจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งขณะนี้คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งอยู่ระหว่างการจัดเตรียมการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ท่ามกลางการเฝ้าระวังจากหลายฝ่ายเพื่อให้การเลือกตั้งในพื้นที่แห่งนี้เป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยซึ่งนี่เป็นบรรยากาศล่าสุดจากจังหวัดนครศรีธรรมราชครับคุณอนุมาคุณสิริมาครับคุณอนุชาคุณสิริมาครับ
ครับขอบคุณคุณสนธยานะครับ